สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ มาพบกันแนวทางฮานอยของแอดนะคะ ฮานอยเมื่อวานนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานหลุดนะคะ เข้าแค่รอบสุดท้ายเนาะ รอบ วี ไอ พี สี่สองห้า ในตาราง สาม ตัวตรงๆนะคะ อ่ะ มาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้ เดี๋ยวนะ วันนี้ได้ตัวเดิมค่ะ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ นะคะ วิ่งรูดสี่กับศูนย์ ฟันสี่นะคะ วันนี้ อาจะวินิตาราง เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ แล้วก็มีเลขเบิ้ลก็ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง จริงๆจะมี สี่ สี่ ห้า ห้า ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดเอามาแค่นี้นะ ถ้าใครเล่นเลขเบิ้ลก็ลองเอา สี่ สี่ ห้า ห้า เข้าไปด้วยก็ได้นะคะ อ่า ส่วนตัวเจาะก็มี เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ สอง สี่ สี่ สอง นะคะ อ่า ส่วนตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็มี เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ มีตัวเดียวเนาะ ทุกคนก็ไปจับวินในตารางได้เลยนะคะ หรือใครจะจับสามตัวก็ได้ เมื่อวานเข้ามา สี่ สอง ห้า ประมาณนี้ในตาราง แต่ว่าแอดเนี่ยก็เน้นวิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะ ฟันสี่เนาะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า